Cat eye syndrome อาการที่ดวงตามีลักษณะคล้ายกับตาแมว เกิดขึ้นได้อย่างไร อันตรายหรือไม่ และจะมีวิธีการป้องกันได้อย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย กลุ่มอาการที่เรียกว่า Cat eye syndrome เป็นยังไงครับ
Cat eye syndrome นะครับ Cat eye ก็คือตาเหมือนแมว แล้วก็ซินโดรมคือกลุ่มอาการผิดปกติ ถ้าเราเคยไปสังเกตรูม่านตาจะเป็นรูปร่างรีๆนะครับ อาจจะดูเป็นของแปลก แล้วก็อาจจะดูน่ากลัว นอกจากนั้นก็อาจจะมีตาเหล่แล้วก็ตาสองข้างอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ห่างกันมากกว่าเด็กปกติ โรคนี้จะพบได้ไม่เยอะนะครับ โดยทั่วไปอุบัติการก็ประมาณสัก1 ต่อ 50,000 ของเด็กที่เกิดมานะครับ ถือว่าเป็นโรคที่ไม่ได้เจอบ่อยมาก
โรค Cat eye syndrome เกิดจากสาเหตุไหนครับ
สาเหตุเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม โดยมีโครโมโซมคู่ที่ 22 เนี่ยเกินมาบางส่วน ทำให้มีความผิดปกติของร่างกายทั้งระบบนะฮะ
ซึ่งนอกจากดวงตาจะมีลักษณะที่ผิดปกติไปแล้ว ยังมีความผิดปกติอีกหลายระบบในร่างกายที่พบได้พร้อมกัน
ในกรณีที่เด็กที่เป็น Cat eye syndrome เนี่ยก็จะมีความผิดปกติสำคัญที่ตาเลยก็คือว่ามีรูม่านตาที่เป็นรีแทนที่จะเป็นวงกลมเหมือนคนทั่วไป แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กที่เป็นกลุ่มโรคที่เป็น Cat eye syndrome เนี่ยอาจจะมีความผิดปกติของระบบร่างกายทั้งระบบเลยนะครับ ก็คืออาจจะมีตั้งแต่โรคของหัวใจผิดปกติ โรคของไต โรคของตับนะครับ แล้วก็โรคของกระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราเห็นเด็กแรกเกิดนะครับ หรืออายุตั้งแต่เล็กๆ แล้วเราสังเกตว่าเอ๊ะรูม่านตาเป็นลักษณะเป็นรีๆเหมือนตาแมว อันนี้แนะนำว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องพาน้องไปหาคุณหมอนะครับ คุณหมอเด็กเพื่อให้คุณหมอเด็กเนี่ยช่วยตรวจนะฮะนอกจากพาไปหาคุณหมอตาเพื่อดูว่าตามีความผิดปกติอื่นไหมนอกจากภาวะรูม่านตาที่ไม่กลมแล้วเนี่ยยังต้องให้คุณหมอเด็กช่วยประเมินด้วยว่าน้องเป็นโรค Cat eye syndrome หรือไม่
คนมีลักษณะรูม่านตาผิดปกติไป จะมีการมองเห็นที่ผิดปกติด้วยไหมครับ
โดยทั่วไปถ้ากรณีที่รูม่านตามีความผิดปกติ รวมทั้งอย่างกรณีที่เป็นเด็กที่เป็น Cat eye syndrome เนี่ยยังสามารถที่จะมองเห็นได้นะครับ เพียงแต่ว่าการมองเห็นอาจจะไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป อาจจะมีการมองเห็นที่ด้อยลง เนื่องจากว่าการควบคุมปริมาณแสงที่เข้าตาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติที่ควรจะเป็น นอกจากนั้นก็ความสามารถในการรวมแสงเข้าไปที่ดวงตาก็อาจจะน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการมองเห็นมักจะแย่ลง แต่ว่าโดยทั่วไปถ้าไม่ได้มีความผิดปกติของส่วนอื่นของดวงตาร่วมด้วยเนี่ยก็จะไม่ได้ถึงขั้นกับตาบอดนะครับ
โรค Cat eye syndrome หรือคนที่มีลักษณะรูม่านตาผิดปกติรักษาได้ไหมครับ
ก็สามารถรักษาได้ รักษาแบบง่ายที่สุดเลยก็คือการใส่คอนแทคเลนส์สีนะครับเพื่อที่เข้าไปเป็นตัวช่วยควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้าสู่ดวงตา หรือแม้แต่การผ่าตัดเย็บซ่อมแซม หรือ สร้างรูม่านตาใหม่ก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าภาวะรูม่านตามีรูปร่างผิดปกตินี้เนี่ยทำให้เกิดผลกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะทำให้สู้แสงไม่ได้เลยแพ้แสงมากหรือการมองเห็นแย่ลงก็สามารถไปปรึกษากับจักษุแพทย์ก็จะสามารถให้การดูแลรักษาได้นะครับ
เราจะป้องกันไม่ให้เป็นโรค Cat Eye Syndrome ได้ยังไงบ้างครับ
โรค Cat eye syndrome ที่เป็นความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ 22 เนี่ยเราจะพบมากขึ้นในคุณแม่ที่มีอายุมากขึ้นนะครับขณะตั้งครรภ์คล้ายๆกับโรคดาวน์ซินโดรมซึ่งเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในคนที่มีการตั้งครรภ์นะครับก็แนะนำว่าเดี๋ยวนี้ควรจะต้องไปฝากครรภ์นะครับแล้วก็ตรวจกับคุณหมอสูตินรีแพทย์ตามนัดนะครับแล้วก็ถ้าถือว่ามีความตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเช่นกรณีที่ตั้งครรภ์เมื่ออายุเยอะนะครับหรือมีโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าคุณหมอแนะนำว่าจะต้องตรวจเพื่อหาความผิดปกติตั้งแต่น้องอยู่ในท้องเนี่ยก็ควรจะต้องทำนะครับเพื่อจะได้ให้การดูแลอย่างเหมาะสมตั้งแต่ต้นครับ
ดังนั้นอาจารย์จึงมีคำแนะนำหากพบความผิดปกติของดวงตาไว้แบบนี้ครับ
สำหรับกรณี Cat eye syndrome เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของความผิดปกติของรูม่านตาแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นอวัยวะเล็กๆของดวงตานะครับแต่ก็มีหน้าที่สำคัญมากๆเลยที่ช่วยควบคุมปริมาณแสงเข้าสู่ดวงตา และก็ทำให้การมองเห็นภาพเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นนอกจากแสดงถึงความเป็นโรคของตาแล้วเนี่ยดวงตาอาจจะเป็นหน้าต่างของหัวใจหรือโรคของระบบร่างกายทั้งตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีความผิดปกติอะไรเกี่ยวกับดวงตาหรือรูม่านตาเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะรีบพบจักษุแพทย์นะครับเพื่อที่จะได้ให้การวินิจฉัยและการดูแลอย่างเหมาะสมทั้งกับเรื่องตาและก็เรื่องตัวของน้องเขาด้วยครับ
ดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญ ดังนั้นหากพบความผิดปกติ อย่าปล่อยไว้ รีบปรึกษาจักษุแพทย์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์